ไม่รู้จักสักชื่อเลยครับ ถ้าลงไปถึงเอาว่าถัดจากเบอร์สิบห้าไปแล้วเนี่ย ผมแทบไม่รู้จักเลยนะ
ซึ่งอันนั้นเป็นจุดแข็งของผม เพราะผมเอาคนธรรมดาที่เขามีความสามารถในการที่จะบริหารได้จริง ๆ มาเป็นคนทำไม่ได้เอาคนที่นามสกุลไม่ได้เอาคนเด่นดัง ไม่ได้เอาคนที่มีชื่อเสียง แต่ทำงานให้พี่น้องประชาชนไม่ได้ แต่ละคนเนี่ยมีความสามารถที่พกมาในระดับที่แบบ top สิบ ของประเทศอยู่แล้วในเรื่องของนั้น
ต้องลงขันไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเสียตังค์แม้แต่บาทเดียว
ไม่มีลงขันไม่มีมรดกทางการเมือง ไม่ใช่ว่าพ่อพ่อลงมาแล้วให้ลูกขึ้นแทนให้ไม่มีอะไรแบบนั้นเลย แต่ละคนก็คือแต่ละอันนี้
เป้าหมาย
ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ คนแรกเนี่ยก็เป็นกระจกสะท้อนสำหรับความท้าทายของประชาชนกับโอกาสของประชาชน
ค่ะ
ใครพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ดูเบอร์ห้าใครพูดเรื่องแรงงานดูเบอร์สี่อย่างเงี้ยมันก็จะเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็จะดูได้เองนะครับ
อืม ใครดูใครดูพวกพวกขาดุต้องดูเบอร์เบอร์เจ็ด
ใครจะเอาตัวตึงเต็มคาราเบลก็ต้องดูเบอร์เจ็ดถ้า
ค่ะ ดูจากบัญชีรายชื่อนี้
ถ้าถ้าจะเอาขาโหดจีนเทาไทยเทาก็ต้องดูเบอร์แปด นี่เราต้องใช้แบบนี้แล้วให้เขาไปดูต่อเองนะเว็บไซต์ครับ
ค่ะ
move forward party dot org ครับ election party list ไปดูได้นะครับว่า
เอ่อ
top สี่สิบของเรามีใครบ้าง